สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายงานข่าวสารและกิจกรรม ภายในศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้ดิฉันขอนำเสนอ ข่าวสารและกิจกรรม ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 20 กันยายน พุทธศักราช 2567 ดิฉัน นางสาวสายลุงละกิจเจ้าหน้าที่ธุรการ เรามารับชมข่าวสารและกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมแรก การฝึกอบรมทบทวนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย วันเสาร์ที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2567 เวลา 7 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา นายสุทธิสุวรรณสน และนายสมหวังตั้งใจ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ เข้ารับการฝึกอบรม ทบทวนความรู้ด้านการปฏิบัติหน้าที่และความปลอดภัย ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานรักษาความปลอดภัย องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ณ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย เพื่อทบทวนและเพิ่มพูนความรู้ ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยต่อไป กิจกรรมสุดท้าย การอบรมฝึกซ้อมดับเพลิงขั้นต้นและการอพยพหนีไฟ วันพุธที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9:30 น.นายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้ นางเลไลทับรังสี ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานเปิดโครงการอบรมการฝึกซ้อมดับเพลิงขั้นต้น และการอพยพหนีไฟ ประจำปี 2567 เพื่อให้ครูพี่เลี้ยง บุคลากร เจ้าหน้าที่ และเด็กปฐมวัยมีความรู้ ความเข้าใจ ในทักษะขั้นพื้นฐานในการป้องกันอัคคีภัย และหลักการอพยพหนีไฟ ลดความเสี่ยง ป้องกันการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน โดยมีทีมวิทยากรจากหน่วยบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลบางปู บรรยายให้ความรู้ วิธีปฏิบัติในการป้องกันและระงับอัคคีภัย ณ ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ ข่าวพิเศษ ธารน้ำใจร่วมบริจาคสิ่งของและเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับวัดสิรินธรเทพรัตนารามจังหวัดนครปฐม รับบริจาคสิ่งของ เครื่องอุปโภคบริโภค และทุนทรัพย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมตามพระราชดำริ เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เพื่อช่วยบรรเทาทุกข์ประชาชนจากสถานการณ์ภัยพิบัติภาคเหนือ ซึ่งเกิดจากฝนตกหนัก น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ทำให้ได้รับความเสียหาย และมีผู้ประสบภัยเป็นจำนวนมาก และทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสาร ประจำวันที่ 7 ถึง 20 กันยายน พุทธศักราช 2567 ผู้ปกครองสามารถติดตามรับชมข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยจังหวัดสมุทรปราการ ช่อง YouTube Channel ไลน์กลุ่มห้องเรียน หรือหมายเลขโทรศัพท์ 023602837 สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ